เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนไม่ระงับกลิ่นขี้หมูให้หมดสิ้น ถือว่าไม่ได้ระงับเหตุรำคาญ คดีปกครองเรื่องนี้เป็นเรื่องของนายรักดี ซึ่งมีบ้านพักอยู่ใกล้เคียงกับบ้านที่มีการเลี้ยงหมู ทำให้ได้รับความเดือดร้อนจากกลิ่นเหม็นของขี้หมู และน้ำเสียจากการเลี้ยงหมู จึงได้มีหนังสือร้องเรียนถึงองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อขอให้แก้ไขเหตุเดือดร้อนดังกล่าว องค์การบริหารส่วนตำบลได้เข้าดำเนินการตรวจสอบ และได้มีหนังสือแจ้งให้เจ้าของบ้านดังกล่าว ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงสถานที่เลี้ยงหมูตามคำแนะนำหลายประการ ซึ่งเจ้าของบ้านหลังดังกล่าว ได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำทุกประการ แต่เหตุรำคาญก็ยังคงไม่หมดสิ้นไป นายรักดีจึงฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้องค์การบริหารส่วนตำบล ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ในการระงับเหตุรำคาญที่เกิดขึ้น ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าผู้ถูกฟ้องคดีได้เข้าตรวจสอบและมีคำสั่งให้ผู้ร้องสอดปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำซึ่งผู้ร้องสอดก็ได้ปฏิบัติตามคำแนะนำดังกล่าวแต่เมื่อได้พิจารณาสภาพสุขลักษณะของสถานที่เลี้ยงหมูที่ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขปรากฏว่าการที่พื้นโรงเรือนเป็นพื้นไม้และใต้คอกหมูเป็นพื้นปูนซีเมนต์และปูทับด้วยสังกะสีรูปตัวอยู่ได้ส่งผลให้มีขี้หมูและน้ำเสียตกค้างสะสมอยู่บนสังกะสีและบนพื้น เนื่องจากพื้นไม้และสังกะสีเป็นวัสดุที่ทำความสะอาดยาก ประกอบกับพื้นซีเมนต์มีความลาดเอียงไม่เหมาะสม ทำให้น้ำและสิ่งปฏิกูลไม่สามารถไหลลงทางระบายน้ำได้โดยสะดวก นอกจากนี้ฝาปิดบ่อเกรอะใช้แผ่นไม้หลายแผ่นตีติดกันปิดทับไว้ไม่สนิทซึ่งลักษณะดังกล่าวไม่สามารถป้องกันกลิ่นเหม็นจากสิ่งปฏิกูลไม่ให้ฟุ้งกระจายออกไปสู่ภายนอกได้ จากลักษณะดังกล่าวจึงเชื่อได้ว่าวิธีการที่ผู้ถูกฟ้องคดีกำหนดให้ผู้ร้องสอดปฏิบัติเป็นวิธีการที่ไม่สามารถป้องกันระงับเหตุรำคาญที่เกิดขึ้นให้หมดสิ้นไปได้ตลอดเวลา ดังนั้นแม้ผู้ถูกฟ้องคดีจะได้ดำเนินการระงับเหตุรำคาญแล้วแต่ก็เป็นการดำเนินการแต่เพียงบางส่วนกรณีนี้ยังคงถือว่าเป็นการละเลยต่อหน้าที่ไม่ได้ดำเนินการระงับเหตุรำคาญตามมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยถูกต้องครบถ้วน พิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีปฏิบัติหน้าที่ในการระงับเหตุรำคาญให้ถูกสุขลักษณะภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ศาลปกครองมีคำพิพากษา ข้อมูลฉับไว ไขข้อข้องใจ ใส่ใจประชาชน สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า